เต้ยเนี่ยจะมาลองเป็นโจรใน map Brookhaven ลุคชุดของเต้ยเนี่ยมันก็ดูแบบว่าเหมือนกับโจรอยู่นะ ต้องใช้ถุงแล้วก็ถุงนอนเพื่อที่จะเข้าบ้านไปนั่นเอง เข้ามาได้แล้ว แล้วก็กดจัดการระเบิดปู3 2 1ไปปึ๊บ เอาล็อกล็อกล็อกอันนี้ปล้นแล้ว เกือบโดนด่าแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปตะลอนดูกันดีกว่าว่ามีบ้านหลังไหนบ้างที่มันปล้นได้ง่าย ๆ แล้วก็ต้อง บอมเสกรถขึ้นมาใหม่ เราไปปล้นบ้านตรงไหนดี เราเนี่ยจะไม่เข้าทางนี้โดยตรงนะทุกคน แต่เต้ยเนี่ยจะไปเข้าทางอ้อม เข้าบ้านไปเลย เข้ามาแล้ว ตู้เซฟอยู่ไหน เดี๋ยวเต้ยขอดูจากตรงนี้ก่อนนะ เป็นคาเฟ่ แต่เราไม่รู้ว่าตู้เซฟบ้านอยู่ไหนทุกคน ไอ้บ้านหลังนี้ ไม่ปล้น ตู้เซฟหาไม่เจอ สวัสดีครับทุกคนเต้ยเองนะครับ ในวันนี้นะครับทุกคนเต้ยเนี่ยก็ได้กลับมาเล่นใน map Brookhaven กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งตามชื่อคลิปเลยนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยเต้ยเนี่ยจะมาลองเป็นโจรหนึ่งวันกัน ใช่ครับทุกคนเต้ยเนี่ยจะมาลองเป็นโจรใน map Brookhaven ดูว่ามันอาจเวลาปล้นเนี่ยมันอาจจะยากเย็นสักแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไปกันเลยอ๋อเต้ยลืมเตือนไปเลยนะครับทุกคนคือการแบบว่าที่เราเป็นโจรเนี่ยแล้วก็ไปปล้นทรัพย์สินของคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรมากๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเผื่อของบางอย่างที่เราได้ไปขโมยของเขามาเนี่ยเป็นของที่เขาแบบว่ารักแล้วก็หวงมากๆเลย แล้วก็อาจจะเป็นของที่แบบว่ามีชิ้นเดียวไม่มีชิ้นไหนในโลกอีกแล้ว แล้วก็ไอของที่เขารักเนี่ยก็คงอาจจะเป็นของที่หายาก เผื่อบางทีของที่เขาได้ เช่น แว่นตาเป็นแว่นที่เขารักมากๆ ก็คือแบบว่าถ้าหายไปถ้าหาไปซื้อใหม่เขาคงไม่มีขายแล้ว ใช่ครับทุกคนมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเลยแต่ถามว่าเต้ยมาทำคลิปแบบนี้ทำไม เพราะว่าเต้ยเนี่ยอยากมอบความบันเทิงให้แก่คนดูนะครับทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆนะครับทุกคนห้ามเอาไปทำตามด้วยล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ คือเวลาโจรส่วนมากเวลาจะปล้นแต่ละทีเนี่ยมันก็ต้องมีการปลอมตัวหรือว่าเปลี่ยนชุดใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าเต้ยเนี่ยจะไม่ขอเปลี่ยนชุดละกันเพราะว่า ลุคชุดของเต้ยเนี่ยมันก็ดูแบบว่าเหมือนกับโจรอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนกุดกางเกงขายาวสีดำผมก็ดำแต่ผิวขาวอมชมพูออร่าผิงป่ำการัง โจรส่วนมากเนี่ยจะแต่งตัวแบบว่าแบบให้มืดมิดชิดนะทุกคน เช่นสีดำสีน้ำตาลสีเขียวเข้มอะไรเงี้ย แต่งตัวให้มันสีออกเข้มๆนะทุกคนเพื่อที่แบบว่า มันจะได้ดูแบบว่าลึกลับดี แล้วก็สไตล์การแต่งตัวของเต้ยมันก็ลึกลับอยู่แล้ว งั้นต่อไปเรามาเลือกรถกันดีกว่านะครับทุกคน เป็นรถที่แบบว่าใช้ในการปล้นต่างๆ นานา มาดูกันว่าจะเป็นรถอะไร รถอะไรดีนะ หรือว่าจะเป็นรถบรรทุก รถบรรทุกมันก็ดูเวอร์เกินไป เราเพิ่งเข้ามาเล่นเองแล้วปล้นได้ขนาดนั้นแล้วไม่น่าใช่แล้ว เป็นรถผสมพัสดุมันก็ดีนะ หรือว่าจะเป็นรถคันนี้ดี งั้นเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะลองรถคันนี้ดูก่อนนะครับ ก็ได้อยู่นะ หรือว่าเราลองดูคันอื่นก่อนเผื่อมันจะมีคันที่แบบว่าเต้ยถูกใจ หลังจากที่เต้ยได้ดูมาทั้งหมดนะครับเต้ยเนี่ยสะดุดตากับรถคันนี้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปสร้างบ้านกันดีกว่า เพื่อที่จะเป็นบ้านของโจรนะครับทุกคน บ้านของโจรเต้ยนั่นเอง ซึ่งต้องเป็นบ้านที่มันแบบว่าลึกลับหน่อยนะครับทุกคน เต้ยเลือกหลังนี้ดีกว่าเพราะว่าหลังนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครมาสร้างเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเต้ยเนี่ยจะได้บ้านหลังไหน เต้ยอยากได้บ้านที่มันดูแบบว่าลึกลับซับซ้อนหน่อยนะครับทุกคนเวลาโจรอ๋อไม่ใช่เวลาตำรวจมาเนี่ยมันจะได้ดูแบบว่า บ้านหลังนี้เนี่ยดูแบบว่าเป็นบ้านของโจรนะอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหม่นะครับทุกคนแต่เต้ยยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลย บ้านหลังไหนดีอ่ะหรือว่า หรือว่าจะเป็นบ้านหลังนี้ดี ถ้าบ้านหลังนี้มันดูเหมือนกับว่าเป็นบ้านปฏิบัติการอะไรสักอย่างหนึ่งเต้ยไม่เลือกดีกว่า เต้ยเอาบ้านอันนี้ดีกว่า เต้ยเลือกบ้านหลังนี้ดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันดูลึกลับเกินไปเฮ้ยตัวอะไรอุ้ยชักกี้ชักกี้มาขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนเอ้า หนีก่อนทุกคน มันก็ได้วิ่งตามเต้ยมา น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยชักกี้นี่ เฮ้ยอย่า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 นะชักกี้เราอาจจะไปปล้นบ้านเฉยๆเราไม่ได้มาฆ่านายสักหน่อย จะว่าไปแต่งตัวชักกี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับทุกคนเนี่ยไปเลย หนีพ้นหรอก ได้ปรับความเร็วก่อนนะครับทุกคนจะต้องหนีผีซักกี้นะทุกคน จริงๆมันชื่อว่าชักกี้แต่เต้ชอบเรียกมันว่าซักกี้ อ๋อมันอยู่นั่น ทำไงดีทีนี้ อย่าบอกนะจะปล้นบ้าน ถ้าปล้นบ้านไม่ได้นะ ได้ล็อกบ้านแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีคนมาปล้นบ้านเราหรือเปล่า แต่เห็นเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยตู้เซฟคือหายากสุดๆ ไม่รู้ว่าจะมีคนหาเจอไหม อุ้ยชน ยังขับไม่ถึงไหนเลยก็ชนซะแล้ว เต้ยลองไปปล้นบ้านแถวหลังนั้นดูก่อนนะทุกคนดูว่ามีคนสร้างบ้านเยอะไหมแถวนั้น ถ้าแบบนี้เนี่ยมีคนสร้างบ้านน้อยเต้ยก็จะย้ายเซิร์ฟนะครับทุกคน ไปกันเลย บ้านหลังนี้ตู้เซฟหายากแน่นอนเลยเต้ยว่า ทุกคนเราเจอตำรวจ จริงทุกคนเราเจอตำรวจเนี่ยเต้ยเป็นโจรแล้วเต้ยก็มาเจอตำรวจพอดีเอ้า ตำรวจหายตำรวจไม่อยู่ ได้โอกาสนาทีทองของเราที่เราจะไปปล้นบ้านคนอื่นกัน ใครมาบ้านเราอ่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียงกริ่งอยู่ เดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะลองปีนลงไปดู อ๋อ นี่ก็คือคุณตำรวจนะครับทุกคนหรือว่าน้องวินของเรานั่นเองเต้ยทักทายน้องเขาหน่อยดีกว่า น้องเขาเนี่ยมีมารยาทมากเลยนะครับทุกคนเขาเนี่ยได้ทักมาสวัสดีเต้ยก่อนเลย มารยาทดีสุดๆเลย เราได้เจอน้อง FC นะครับทุกคนเมื่อกี้ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปปล้นบ้านคนอื่นเนี่ย มันต้องมีการเตรียมข้าวของกันก่อน เพื่อที่จะปล้นนั่นเอง แน่นอนระเบิด กล้องส่องทางไกลเผื่อส่องดูว่ามีคนอยู่บ้านไหม แล้วก็ต้องมีอะไรต่อ ต้องใช้ถุงแล้วก็ถุงนอนเพื่อที่จะเข้าบ้านไปนั่นเอง แล้วก็บันไดเผื่อบ้านมันอยู่สูง และที่สำคัญต้องปรับขนาดคนเนี่ยจะได้ไม่เห็นเราได้ง่ายๆ โอเค แล้วก็ตัวเล็กตะมุกตะมิกและไปปล้นบ้านกัน โอ้ คือจะไปปล้นบ้านเขาแต่สุดท้ายเนี่ยฝนได้มาตกซะงั้นอะไรจะโชคร้ายขนาดนี้กันเนี่ยเดี๋ยวเตอร์นะครับทุกคนเสียรถใหม่แป๊บ ได้รถนี้มาแล้วลองขับดิ พอเตอร์ขับรถเนี่ยมันก็ดูไม่ออกเลยนะครับทุกคนว่ามีคนขับอยู่ข้างในแต่พอแหงนกล้องมองดูก็เห็นเตอร์อยู่แวบๆอย่างนี้แต่ก็ไม่ใช่จะอะไรมากงั้นบ้านหลังแรกที่เราจะปล้นเนี่ยขอประเดิมบ้านพรีเมียมก่อนละกัน อุ้ยชนบ้านเขาแล้ว เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงนะครับทุกคนเขาเนี่ยหน้าตาดูน่าจะดุอยู่นะทุกคน สวยเลยทีนี้ปุ๊บก็ไป อย่าให้มีคนมาเห็นด้วยล่ะ ขึ้นมาชั้นนี้แล้ว ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเรา มีคนอยู่ปะ อ๋อไม่มี เจอตู้เซฟแล้ว วางระเบิดแล้วก็บอม ได้มาแล้วหวานหมูเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวหน้างั้นจะเห็น ปุ๊บมาแล้วประตูงานอยู่ก็ออกไปได้ ฝนหยุดตกแล้วนะครับขึ้นรถแล้วก็ไปกันต่อปล้นบ้านหลังไหนต่อดีนะ ปุ๊บโอ้ย โอ้ยเพิ่งปล้นเขามาเองจะได้เสียค่าซ่อมรถซะละ ขอบ้านหลังนี้ก่อนเลยละกันดูจากท่าทางแล้วคงไม่น่าจะมีคนอยู่บ้านนะเป็นโอกาสนาทีทองของเต้ยที่เต้ยจะได้ปล้นบ้านไปกันเลย ปุ๊บประตูล็อกเสร็จด้วยแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคตราบใดที่เรามีถุงนอนแล้วก็สามารถเข้าบ้านได้ ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม ไม่น่ามีเนาะ โอเคไม่มีคนอยู่เจอตู้เซฟ แล้วก็ โอกาสจะบอก ได้เงินมาแล้วหวานช่ำมีคนอยู่บ้านไปเนี่ย เหมือนเต้ยได้ยินเสียงเจ้าของบ้านอยู่นะทุกคนเฮ้ยเจ้าของบ้านมาแล้วเจ้าของบ้านมาเจ้าของบ้านมาไปแล้วไปแล้วเจ้าของบ้านไม่รู้ ยังไงทุกคนเจ้าของบ้านคนนี้นี่เองขอโทษนะที่มาปล้นบ้านนะแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูว่ากว่าเราจะปล้นบ้านเนี่ยมันยากลำบากแค่ไหนต่อไปบ้านหลังนี้ละกันเราเข้าบ้านกันเลยประตูไม่ได้ล็อกด้วยก็หวานฉ่ำสิครับงานนี้ ตู้เซฟมันอยู่ข้างบนนะครับทุกคนแต่ก็ต้องรีบวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน
So call me over, baby, let me love you.
อุ้ย อุ้ยคู่เฟซคู่แฟนเอ้ยมันมาแล้วเข้ามาแล้วอย่าแบนผมอย่าแบนผมอย่าแบนผม อย่าแบนผมออกมาได้แล้ว ขึ้นรถตู้แล้วก็หนีด่วนอึ๊บ โอ้ยเขาอยู่กับแฟนเกือบตุยแล้วอุ้ยขับรถตกบ้านหลังนี้ก็ต้องปล้นบ้านหลังนี้ต่อ ไปกันเลยเดี๋ยว ทำไมเต้ยตัวเล็กขนาดนี้อ๋อเต้ยปรับเองลืมไป ประตูไม่ได้ล็อกแต่ว่าตู้เซฟอยู่ไหน ตู้เซฟบ้านหลังนี้แต่ว่าน่าจะลึกลับน่าดูเลย ลึกลับไม่ลึกลับก็ดูจากตรงนี้ได้ทุกคนแล้วก็จะมีคุกอยู่ อ๋อเปิดได้ แล้วก็จะขังตัวเองไม่ขังตัวเองหรอก ตู้เซฟมันไปไหนอ่ะ ตรงนี้ไหมไม่มีอ่ะ หรือว่าชั้นบน น่าจะชั้นบนของบ้านนะ มีไหมชั้นนี้ ดูห้องนี้สิ ไม่มี ฮึบ ไม่มีฮึบ นี่ก็ไม่มีอ่ะ ฮึบ มีไหมอ่ะไม่มีอีกประตูบ้านก็คือเยอะเหมือนกันนะทุกคนออกห้องนี้เข้ามาแล้วนี่เหมือนเต้ยเนี่ยได้ยินเสียงเจ้าของบ้านนะทุกคนหรือว่าจะเป็นชั้นบนสุด เดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะลองไปดูฮึบมาถึงตรงชั้นดาดฟ้าก็ไม่เห็นแบบว่าจะมีตู้ทรงตู้เซฟเลยนะทุกคนต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่นอน โอกาสมาอย่างงี้บ้านอยู่ใกล้ขนาดนี้ก็ต้องฮึบ นี่เป็นยังไงล่ะ ประตูบ้านล็อกเสียด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรมันไม่ใช่อุปสรรคของเต้ยวางถุงนอนเข้าไปแล้วก็เข้ามาได้บ้านได้แล้ว เจ้าของบ้านคงไม่น่าอยู่บ้านนะ เจอตู้เซฟไม่ต้องปล้นเลยเพราะว่าเขาเปิดไว้อยู่แล้วลักตังได้ตังเข้ามาแล้วได้ออกทางหลังบ้านดีกว่าเจ้าของบ้านอย่าโผล่มานะเดี๋ยวใจหายใจคว่ำอ๋อเต้ยกดอันนี้อยู่มันกดอันนั้นไม่ได้ฮึบฮึบ ปึ๊บออกมาได้แล้วไปกันต่อปล้นบ้านหลังไหนดี บ้านหลังไหนดีนะ ฮึบจริงๆเต้ยก็อยากจะปล้นบ้านเขานะทุกคนแต่เต้ยขอไม่เอาดีกว่า บ้านหลังนี้ก็ปล้นไปแล้ว บ้านหลังเมื่อกี้ก็เห็นอยู่แต่ว่าเขารื้อออกไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะลองดูตามนี้ดูว่ามีคนสร้างบ้านกันเยอะไหม นี่ก็บ้านของเต้ยเมื่อกี้นี่ก็บ้านที่เราปล้นไปแล้ว นี่เขาเพิ่งสร้างใหม่แต่เขายังไม่ได้สร้างบ้านเลย นี่ก็ปล้นแล้วอ๋อยังบ้านหลังนี้ยังแต่ว่ามีลูกเมียอยู่เต้ยเนี่ยจะไม่เข้าไปยุ่งเด็ดขาด บ้านหลังนี้ก็ปล้นแล้วหลังนี้ไม่สร้าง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 ก็ไม่สร้างอีกเอาไม่สร้างอีกไม่อีกไม่อีกไม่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  โอ้โหทำไมคนสร้างบ้านน้อยกันจังแบบผู้เฮเว่นเนี่ยเต้ยเองก็มาดูนะครับทุกคนว่าทำไมเขาเนี่ยถึงไม่สร้างบ้านกันงั้นเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูนะครับทุกคนเผื่อมันแบบว่าจะมีคนสร้างบ้านเยอะมากขึ้นเต้ยเองนะครับทุกคนก็ได้ย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันว่าในเซิร์ฟที่2เนี่ยจะมีคนสร้างบ้านเยอะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับเราจะได้บ้านหลังแรกชนไปเลยชืบ น่าจะมีคนอยู่นะ มีรถอยู่ด้วยเจ้าของบ้านอยู่เจ้าของบ้านอยู่นะครับ เราจะใช้จังหวะไหนดีในการปล้นบ้านของเรา เขาตามมาเขาตามมาปุ๊บเตยต้องรีบโดดขึ้นบ้านแล้วใช้บันไดบันได แล้วก็ต้องปีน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 เขาปิดลงรถแล้วอ่ะ แต่เราก็สามารถเข้าบ้านมาทางนี้ได้เต้ยขอตัวลงไปก่อนนะครับเผื่อเขาเนี่ยจะเห็น อ๋อเขาโดนแบนเหรอทำไมเต้ยเข้าบ้านไม่ได้เขาไปไหนไม่รู้อ่ะทุกคน เข้าไปข้างนอกมั้งเข้าไปข้างนอกนะครับทุกคนได้เวลาโอกาสนาทีทองที่เต้ยเนี่ยจะได้ปล้นบ้าน เจอแล้วตู้เซฟวางระเบิดแล้วก็บอม ได้เงินมาแล้วได้ตังกินขนมแล้วทีนี้ประตูมันแงนอยู่นะครับทุกคนเต้ยเนี่ยก็เลยออกมาได้อย่างง่ายดายไปต่อเลยไปอุ้ยตก โอ้ยดูแล้วเนี่ยคนสร้างบ้านในเซิร์ฟนี้ก็คงจะน้อยเหมือนกันนะครับทุกคน หรือว่าไม่มีคนสร้างบ้านเลยก็เป็นได้ ตรงนี้ก็มีคนสร้างบ้านอยู่เยอะนะทุกคน งั้นบ้านต่อไปที่เต้ยจะมาปล้นก็คือบ้านหลังนี้แล้วกันนะ เจ้าของบ้านเป็นผู้ชายซะด้วยหน้าตาหวานเชียวแต่ต้องรีบปล้นแล้ว ฮึบ กระโดดอุ้ยกระโดดกระโดดกระโดดฮึบ เอาตกอะทุกคนฮึบ อย่าตกนะ เอาตกอีกแล้วแต่ต้องรีบแล้วฮึบขึ้นมาได้แล้ว วางระเบิดวางระเบิด วางระเบิดเลยระเบิดระเบิดแล้วก็บอมได้ตังค์มาแล้วหลบก่อน โอ้ยเต้ยได้ยินเสียงเท้าเขาแต่ว่าเขาอยากจะอยู่ไหมไม่รู้นะทุกคนงั้นเต้ยเนี่ยใช้จังหวะนี้ในการหนี ปุ๊บ ปุ๊บ ฮึบ เฮ้ยเขาวิ่งตามมาแล้วทุกคนเฮ้ยทางไหนดีทางไหนดีขึ้นทางนี้แล้วกันทางนี้แล้วกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลุ้นระทึกเหมือนกันนะเนี่ยมาทำอาชีพโจรบ้านต่อไปบ้านหลังนี้แล้วกันต้องใช้ถุงผ้าแล้วถ้าอันนี้ไม่ได้ผล ต้องใช้ถุงผ้าเข้าไปในบ้าน ตู้เซฟอยู่ไหน ตู้เซฟ ตู้เซฟตู้เซฟ เจอแล้วอยู่นี่แล้วก็บอมแต่ตามกินขนมแล้วหวานหมู อุ้ย มีคนยิงบ้านเลยมีคนยิงบ้านโดนแบนแน่นอนรับประกัน โดนแบนแน่นอนฮึบ ฮึบ อุ้ยเกือบไปแล้วโอ้ยหัวใจเต้นเหมือนกันนะเนี่ยพอเล่นแบบนี้บ้านต่อไปหลังนี้เลยแล้วกันเข้าด้วยถุงไม่ได้แล้วต่อไปต้องใช้ถุงนอนตลอดแล้วเต้ยว่าเข้าได้แน่นอนถ้าแบบนี้เข้ามาได้แล้วแล้วก็ ขึ้นไปชั้นบนของบ้าน แล้วตู้เซฟตู้เซฟฝั่งนี้ตู้เซฟฝั่งนี้ ตู้เซฟไปไหนเจอตู้เซฟแล้วแล้วก็กดจัดการระเบิดปูม แล้วก็ต้องหนีกันต่ออุ้ยลืมควักตังเลยไปกันต่อ ออกทางนี้ทางเดิมลุ้นนะเธอเหมือนกันนะเนี่ยพอเล่นแบบนี้ไว้ใจเต้นตึบตับตึบตับไม่น่าอ่ะ แต่ลองใช้ถุงนี้ดูว่าจะออกได้ไหม ทำไมถ้าใช้แล้วมันออกไม่ได้อ่ะเอ๊บออกได้แล้ว ปุ๊บปุ๊บออกปั๊บเลย ฮึบ เฮ้ย นั่งผิดที่ฮึบ โอ้ยปล้นบ้านหลังไหนต่อดีบ้านหลังไหนต่อเดี๋ยวเต้ยหน่อยจะลองปล้นบ้านหลังใหม่ดูนะครับว่าตู้เซฟมันอยู่ไหนแล้วก็ตู้เซฟมันหายากเปล่า3 2 1ไป โอ้ย ต้องใช้ความเร็วจริงๆนะทุกคนตู้เซฟอยู่ไหน ตู้เซฟไปไหนอะเต้ยหาไม่เจอตู้เซฟไปไหนอะ ตู้เซฟหายากเหมือนกันนะดู หรือว่ามันไม่มีตู้เซฟเหรอตู้เซฟมันต้องอยู่ในห้องนี้สิโอเคถ้าหามันจะขนาดนี้แต่ก็ต้องรีบหนีออกไปข้างนอกแล้วปึ๊บเอ้าล็อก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 มันล็อกอะทุกคน ล็อกแต่วาร์ปด้วยวิธีนี้แล้วกันฮึบจึ๊บ โอ้ยรอดปลอดภัย เสกรถขึ้นมาใหม่เราจะปล้นบ้านหลังไหนต่อดี งั้นเดี๋ยวเต้นเนี่ยจะลองดูจากอันนี้แล้วกันเนี่ยตรงนี้ ดูว่ามีบ้านหลังไหนไหมที่เรายังไม่ได้ปล้น บ้านหลังนี้ปล้นแล้วอันนี้มีเจ้าของเลยนะครับทุกคนแต่เขาเนี่ยยังไม่ได้สร้างบ้าน อันนี้ปล้นแล้วเกือบโดนด่าแล้วด้วยอันนี้ก็ยังไม่มีใครสร้างแต่ว่าเต้ยหาตู้เซฟไม่เจออันนี้ก็เหมือนกัน นี่คืออันนี้เขาเพิ่งสร้างบ้านมาใหม่นะครับทุกคนเป็นบ้านแบบเล็กๆมินิมอลงั้นเก็บไว้ในใจก่อนในการตรงโรงแรมหอพักไม่มีใครมาพักเลยนะทุกคนโอเคไปบ้านหลังนั้นกันบ้านหลังนั้นมันอยู่ไหนนะอยู่ฝั่งนั้นแน่นอนเลยเนาะไปกันเลยอ้าว พอเราเข้ามาเขาก็ได้ลบบ้านทิ้งในครั้งนี้นะครับทุกคนเต้ยเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟอีกแล้วก็คือเปลี่ยนเซิร์ฟบ่อยเสียเหลือเกินบ้านหลังนี้เนี่ยเต้ยจะไม่ปล้นนะครับทุกคนบ้านหลังนี้ก็เหมือนกันตู้เซฟหายากทั้งสองหลังเลยเดี๋ยวเราไปตะลอนดูกันดีกว่าว่ามีบ้านหลังไหนบ้างที่มันปล้นได้ง่ายๆรถอืดอาดเสียเหลือเกินแต่ขอปรับความเร็วแป๊บนึงนะทุกคน200ไปเลยจะได้รวดเร็วสักใจวัยรุ่นไปกันต่อมาเลย ประเดิมด้วยบ้านหลังนี้ก่อนเลยละกัน เจ้าของเป็นเบคอนนะทุกคน เบคอนนะขอนะลืมเลยแต่ก็ต้องมาเตรียมของในการปล้นบ้านนะครับทุกคนไป ล็อกบ้านไหมไม่ได้ล็อกไปเลยฮึบกดตรงนี้ นี่เปิดแล้ว แล้วก็ต้อง บอกได้ตังค์มาแล้วแล้วก็ต้องหนีออกสิครับมาทางนี้ใช่ไหมกระโดด อย่าล็อกบ้านนะอย่าล็อกอึ๊บเอ้ยออกมาได้แล้วต่อไปปล้นบ้านหลังนี้กันบ้างดีกว่าฮึบอุ้ยมาพังสักน้ำเขาอีกแต่ก็ไม่เป็นไรค่อยเอาออก ประตูบ้านเปิดอย่างนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจด้วยสิไปกันต่อ เจ้าของบ้านไม่อยู่ใช่ไหม ห้องนอนตรงนี้ปะ ถ้าอาจจะไม่ผิด มันจะมีตู้เซฟด้วยในแถวนี้ นี่ไงใช่ไหมใช่ทุกคนเต้ยเจอตู้เซฟแล้วแล้วก็วางระเบิดแล้วก็บอม ได้ตังค์แล้ว ออกทางนี้ทางเดิม ฮึบ จึ๊บฮึบออกให้ไวออกให้ไวออกมาแล้วเสกรถขึ้นมาใหม่ เราไปปล้นบ้านตรงไหนดีเราไปปล้นบ้านตรงไหนดี ทุกคนก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือท้าทายเต้ยมากๆเลย เราเนี่ยจะไม่เข้าทางนี้โดยตรงนะทุกคนแต่เต้ยเนี่ยจะไปเข้าทางอ้อม เต้ยเนี่ยจะลองไปเข้าฝั่งนี้ดูนะทุกคนว่ามันอาจจะเข้ายากเข้าเย็นไหม น่าจะเข้าง่ายนะทุกคน มันคงไม่มีใครเห็นมั้งไปเลยน่าจะไม่มีใครเห็นนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ฮึบฮึบไม่มีใครเห็นจริงๆด้วย เข้าได้ไหมทางนี้ มีคนมองอยู่ไหม จังหวะนี้แหละต้องไวฮึบเข้าบ้านไปเลยเข้ามาแล้วตู้เซฟอยู่ไหนตู้เซฟ ตู้เซฟอยู่ไหนอะตรงนี้ปะ โอ้ห้องน้ำห้องนอนมีไหมอ๋อห้องน้ำอีกแล้ว ห้องไหนอะ อันนี้ก็เพิ่งออกมาเองอย่าบอกนะว่าบ้านหลังนี้ไม่มีตู้เซฟอ่ะเฮ้ยเขาเห็นเต้ยหรือเปล่าไม่รู้อ่ะทุกคนเต้ยหาตู้เซฟไม่เจอทำไงดีมาปล้นหลังนี้กันดีไหมเต้ยหาตู้เซฟไม่เจอ ปล้นดีไหมอ่ะไม่ต้องปล้นไม่ต้องปล้นมันแล้วหาทางหนีอย่างเดียวก่อนเต้ยต้องหาทางหนีอย่างเดียวก่อนนะครับทุกคนนั่นก็คือสิ่งที่เต้ยคิดได้ไปต่อเอาบ้านล็อกอ่ะ เออ ต้องใช้ทางนี้อีกแล้วสินะเต้ยหาตู้เซฟบ้านหลังนี้ไม่ได้อ่ะไม่รู้ว่าตู้เซฟอยู่ไหนโอ้หายากเหลือเกิน Limited Edition ด้วยปล้นบ้านหลังไหนดีอ่ะ เดี๋ยวเต้ยขอดูจากตรงนี้ก่อนนะโอ้ยรถคว่ำอีก สไลด์ด้วยเต้ยขอดูจากตรงนี้ก่อนนะว่ามีคนมาสร้างบ้านเพิ่มไหม มีคนสร้างดูอย่างอื่นก่อน อันนี้เป็นคาเฟ่แต่เราไม่รู้ว่าตู้เซฟบ้านอยู่ไหนทุกคนไอ้บ้านหลังนี้ไม่ปล้นตู้เซฟหาไม่เจอหลังนี้ก็เหมือนกัน หลังนี้ก็ปล้นแล้วหลังนี้ยังไม่ได้ปล้นเพราะว่าตู้เซฟหายากอันนี้ไม่มีใครสร้างไม่มีไม่ อันนี้ไป ดูในบ้านแล้วแต่ว่าตู้เซฟหายากเกิน ไม่มี ไม่มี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 ไม่อ๋ออยู่และที่เดียวของเราก็คือคอนโดนั่นเองไปกันเลย ฮึบ มีคนอยู่บ้านแน่นอนเลยบ้านล็อกต้องใช้อันนี้แล้ว ถุงเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ลองถุงนอนดูถุงนอนก็ไม่ได้อีกเหรอเฮ้ยเข้าได้เซ่ ต้องเข้าได้ต้องเข้าให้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 ได้เฮ้ยเจ้าของบ้านมาแล้วอ๋อยัง เธอใช่เจ้าของบ้านแน่นอนเลยแต่ว่าใช่ไหมใช่ทุกคนไอ้ ผมขอโทษผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วโอ้ย เขาก็ได้ตามเต้ยมาแต่เต้ยต้องหนีก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเต้ยเนี่ยได้ปล้นบ้านมาหลายหลังอยู่พอสมควรไม่มีใครมาสร้างบ้านเพิ่มเวลาที่เหลือก็ เอาเงินเข้าตู้เซฟแค่นั้น ไม่มีใครเห็นหรอกเพราะบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าลึกลับพอสมควรฮึบอุ้ยเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมเกือบเข้าไม่ได้แล้ว โอ้โห ได้ปล้นบ้านคนอื่นรู้สึกรวยเสียเหลือเกินตัวสูงปกติได้แล้วเป็นตัวเล็กมานานพอแล้วก๊อกก๊อกอ๋อบ้านตัวเองลืมไป เข้ามาแล้วล็อกบ้านเสร็จแล้วต่อไปก็ลงชั้นล่างได้มาก็หลายล้านอยู่นะหนักเสียเหลือเกินน่ะโอ้โห จะเอาเงินไปเข้าตู้เซฟสักหน่อย ตำรวจเข้ามา ใน บ้าน เหรอ จุดจบของโจรหลายๆคนนะครับทุกคนก็ตามภาพเลย จุดจบก็คือการเข้าคุกนั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเต้ยก็มาทำคลิปเพื่อที่จะสอนให้รู้ว่า การเป็นโจรเนี่ยมันก็ไม่ได้รวยแล้วก็ง่ายนะครับทุกคน เราต้องทำตัวแบบว่า หลบๆซ่อนๆตลอดเวลาทำให้เราเนี่ยมีภาวะการเครียดเยอะมากเลยไม่ว่า เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยจะเจอตำรวจไหมตำรวจจะจำเราได้ไหมตำรวจจะแบบว่ารู้จักเราไหมแล้วก็จับเราเข้าคุกไหมสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนเต้ยก็มาทำคลิปเป็นแบบว่าตัวอย่างนะครับทุกคน ทุกคนอย่าเอาไปทำตามกันนะครับทุกคน ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคน ถ้าหากทุกคนรักเต้ยจริงเนี่ยทุกคนต้องดูคลิปของเต้ยตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย ส่วนใครคนไหนนะครับทุกคนที่อยากให้เต้ยทำอาชีพอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนไว้เต้ยจะมาทำตามนะ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเงี้ยว
ถ้าหากใครชอบคลิปของเต้ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากดูคลิปใหม่ๆของเต้ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ